วันไหนฮะ
วันนี้ค่ะเป็นภาคสองด้วย
วันนี้หวานไหมครับ
วันนี้มาในธีมดาวครับพี่สดใสร่าเริงครับผม
ดาวอ๋อ
ฟังไหมไม่ได้วันแบบเราอะ โอเคพร้อมค่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าทำความรู้สึกค่ะรับรางวัลอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้เป็นรางวัลของ Thailand Motor Youth นะครับผมก็สาขาอะไรครับมิก สาขาเยาวชนต้นแบบนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงนะครับผมก็
พอแล้วนะ
อยากให้ ความ รางวัลนี้อันทรงเกียรตินี้นะครับก็อยากให้ผมเนี่ยแหละฮะเป็นต้นแบบให้คนอื่นต่อไปครับ
อืมก็
นี่ละค่ะ
มิกล่ะคะ
ในฐานะที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นนักแสดงไปด้วยผมก็อยากได้
ครับ
น้องๆละกันที่เห็นผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมทำได้ยังไงผมสามารถ manage เวลาการทำงานแล้วก็การเรียนได้ยังไงก็อยากให้รางวัลนี้เป็นเหมือนเป็นต้นแบบให้เขาทำตามผมละกันครับ
กดดันไหมคะเพราะมีรางวัลการันตีแล้ว
กดดันไหมฮะ
ใช้ชีวิตยากขึ้นหรือเปล่า
กด
แล้วก็ใช้ชีวิตปกติที่เราเคยใช้ใช่แค่ไม่ประมาทก็พอ
ใช่ ใช่ ใช่ก็ใช้เหมือนที่เราใช้ทุกวันนี้แหละครับทำทุกวันให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะฝากหลายๆคนนิดนึงค่ะที่มองเราเป็นต้นแบบการทำความดีนะคะ
โอ้
โห
จริงๆแล้วทุกคน สามารถทำความดีได้นะครับไม่จำเป็นต้องเราเอาเราเป็นต้นแบบก็ได้
ใช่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 
อยู่ดีแบบวันหนึ่งเราไปทำบุญกับให้น้องหมาน้องแมวให้กับโรงพยาบาลทำได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะครับ
ครับส่วนมิกก็ อะไรนะครับ
ต้องรอข้อสอบเหรอคะ
<laughs> อะไรนะ
ต้องรอข้อสอบหรือเปล่า
ไม่ลอกข้อสอบไม่ได้ลอกข้อสอบ
แต่ว่ามี ยังไงฮะ
ขอโทษคำถามอีกรอบนึงครับ
<laughs> โอเคแบบนี้ทำเรื่องซีรีส์ต่อได้ไหมล่ะแม่
ได้แม่โอเค
อ่ะ
ค่ะรุ่นม่านจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างกระแส
เออ
<laughs> ครับก็กระแสก็ดีกว่าที่เราคาดคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับกระแสดีมาก
แฮชแท็กมาแบบตอนจบคือเยอะมาก
ก็ดีใจครับคือมันเป็นงานที่พวกเราทุ่มกายทุ่มใจกันทั้งทีมงานทั้งตัวนักแสดงเองทุกคนตั้งใจทำมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
รู้สึกภูมิใจไหมแบบกระแสมาขนาดนั้นแล้ว
จริงๆเราสองคนคุยกันตลอดว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่ากระแสมันจะดีขนาดนี้แล้วก็
ใช่
คนให้การตอบรับดีมากๆรู้สึกว่าดีใจมากดีใจมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณเขาจริงๆ
เรา ใช่ใช่ เราก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นความหมายของซีรีส์ของเราไงที่มันชูเรื่องความสุขของชีวิตเราว่าแบบแต่ละคนความสุขไม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ความสุขของตัวละครผมก็คือการได้ทำเพื่อคนอื่นอะไรเงี้ยใช่
อืม ครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคน หมายถึงหาความสุขของชีวิตตัวเองจริงๆว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เอิร์ท-มิกซ์มีอะไรจะพูดถึงกันและกันไหมคะเพราะว่าซีรีส์นี้เหมือนกับเราทั้งสองทำมาด้วยกันนะคะ
โอ้โห
เอิร์ธก่อนบอกอะไรกับมิกดีไม่ต้องมองหน้าเขาก็ได้ค่ะ
โอเค จริงๆเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มา2 ปีแล้วครับแน่นอนว่าต้องมีความทรงจำมากมายนะฮะ
ค่ะ
ได้ไปถ่ายบนดอยอย่างเงี้ย1 เดือนรู้สึกว่า เราได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของน้องเขาและน้องเขาก็ได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของเรา
อืม
มันทำให้เราสนิทมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วมันทำให้เรารู้ว่าน้องเขาเก่งมากๆทั้งเรียนไปด้วยทั้งทำงานไปด้วยก็นับถือใจเขาจริงๆ
เออหลงเลยคราวนี้หลงเลย
ครับ
หลงเลย
อ่ามิก
คุณ
ครับ
นะคะ
ถ้ารู้สึกยังไงกับพี่เอิร์ธก็รู้สึกว่าขอบคุณเขาแหละครับคือเขาเป็นพี่ที่ดีสำหรับผมเสมอมาเขาช่วยผมตลอดไม่ว่าจะเรื่องงานบางครั้งเรื่องเรียนก็ช่วยด้วย
ยังไง
เอาอันนี้ให้เพื่อนให้พี่เขาทำการบ้านให้
แล้วเขาก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระในบางเรื่องของผมอะไรให้ผมแบบบางทีทำงานด้วยกันเขาว่าเดี๋ยวเก็บห้องให้ให้ผมไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
จริงๆเราเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าผ่านดราม่ามาเยอะมากตั้งแต่จะทำเรื่องแล้วจนถึงจะจบเรื่องก็ดราม่าไม่หยุดเราเหมือนเป็นคู่จิ้นต้านดราม่าอันนี้ยังไงคะ
คุณว่าไงฮะ
ดราม่าเลยเหรอครับ
ใช่ตั้งแต่เปลี่ยนบทอีกแล้วก็ตอนแบบจะจูบก็โดนดราม่าอีกไง
อ๋ อ อืม
ผมว่ายิ่งมีอุปสรรคยิ่งดีนะฮะเพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในอุปสรรคนี้ครับผม
อืม ใช่
ได้ค่ะแต่หลายคนชื่นชมเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ให้กำลังใจหลายๆคนมากเลย
ครับ
คนที่แบบอยาก
เออ
ให้กำลัง
สู้กับความฝัน
สร้าง inspire ไง
ใช่คือเรื่องนี้มันไม่ได้แค่สร้างให้คนอื่นมันสร้างให้ผมด้วยให้ผมคิดได้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วความสุขของผมมันคืออะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ผมได้แล้วแหละว่าความสุขของผมคือการทำงานใช่
อ่า
ภาคสองนะคะหลายๆคนลุ้นอยากให้มีตอนพิเศษ
ต้องรอดูครับต้องรอผู้ใหญ่ด้วยฮะว่าจะมีหรือเปล่า
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ครับผม
เราจะเป็นโปรเจกต์อื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย
<laughs> อาจจะปีนี้หรืออาจจะปีหน้าเออ
ต้องรอดู อาจจะปีหน้า
แต่ก็
อ่า
ให้ลุ้นกันใช่ไหมคะให้ลุ้นใช่ไหมคะ
พร้อมกันนะ
ให้ลุ้นกันครับผม
เออ
อย่างตอนนี้งานอีเวนต์คู่เยอะขนาดไหนคะพี่
ครับ อืม
มีมา
คิว
มา
เรื่อยๆ
ยาวไหม
เรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
นะครับ แต่ยังไงก็ต้องรักษาความปลอดภัยอยู่ดีเพราะว่าโค
ใช่ใช่ใช่
วิดเรายังไม่หายเลยอะไรเงี้ย
ก็ยังรับเรื่อยๆเหมือนกันครับผมงาน
ก็ยังรับเรื่อยๆอยู่ครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานแนวไหนคะอีเวนต์หรือว่า
อ่า
เป็นไลฟ์มากกว่า
เป็นไลฟ์หรือว่าเป็นแบบโพสต์บ้างเงี้ยเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้งานอีเวนต์ก็
โพส ยังแบบ
ยังไม่สามารถจัดได้ full เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ชินหรือยังคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้แล้ว
เนี่ยมาตามกรีดกันนะ
โห
เอาจริงๆก็ไม่กี่งานเลยนะพี่อัน
<laughs>
ใช
นี้พูดตร่งๆเพราะว่าแบบเพิ่งจะมีแบบอีเวนต์จริงๆจังๆไม่กี่ครั้งเอง
เออ
ครับ
ก็บอกตรงว่ายังไม่ชินครับผม
ตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเจอแฟนคลับ
เจอแปลกสุดยังไงคะแฟนคลับแปลกมากมาแบบมาแนวแปลก
แปลกยังไง
ไม่ใช่ป้ายไฟแต่อย่างอื่น
เออมันเป็นการอะไรที่บางครั้งก็แปลกแต่ก็น่ารักอย่างอาจจะเมื่อกี้อาจจะเห็นว่าเขาบูมผมอย่างเงี้ย
อ่า อ่านี่ไงบูมไง
เราอยู่ดีก็ตะโกนแบบมิกคิวมิกคิวอย่างเงี้ย
เอออันนี้น่ารักมากน่ารักมากครับ
เออ
ใช่
เออ
<laughs> ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกแต่ก็เริ่มชินละเริ่มชินละ
เออแล้วเอิร์ธล่ะคะเขาบูมให้เราแล้วเปล่าเอิร์ธออกเอิร์ธ
เอ่อ อยู่เท้าเหรอ
เราสลับกันเหยียบเท้ากันนะตอนนี้
ยังไม่มีนะฮะ
แต่ก็
เออ
ถ้าใครอยากบูมบูมได้เลยนะครับผม
อ่า
ครับ
นี่นะเราให้เขาแล้วเนาะ
แต่ happy นะคะที่แบบแฟนๆรักขนาดนี้
โอ้ happy มากครับแต่ถ้าจะอยากให้ happy มากกว่านี้แฟนคลับต้องรักกันด้วยนะฮะใช่รักพวกเราด้วยแล้วก็รักกันด้วย
อืม อืมเพราะมันกับมีตีกันเหรอคะหรือยังไง
ไม่มีไม่มีครับผม
โอ้โหครับ
เห็นว่าแฟนคลับน่ารักมากๆเลยแบ้านพี่เอิร์ธกับบ้านพี่ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับก็
ขอบคุณจริง
ใช่ ที่ตาม support พวกเราอย่างนี้พวกเราก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับของพวกเราแล้วก็พวกเราก็อยากให้แฟนคลับของพวกเราเนี่ยเป็นพลังใจให้กับพวกเราเหมือนกัน
ๆใช่
อย่างหลายๆคนลุ้น meeting ด้วยค่ะ
เอ
meeting จะมีไหมคะ
อ meeting บ้างมาแล้วหนึ่ง
อ่าอะไร fan meet
เอา fan
meeting
ครับ
meeting เออจริงๆก็แล้วแต่ผู้ใหญ่
ยังไงต้องอุบไว้ก่อน
อะไรนะครับ
ต้องอุบไว้ก่อนเหรอหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ผู้ใหญ่
คือไงฮะ
ทำไมไม่รู้มันเลย
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ครับตอนนี้เพราะซีรีส์ก็เพิ่งจบไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถ้าสมมติมีจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมแบบว่าเราแบบอยากจะทำด้วยกันไม่ต้องบอกผู้ใหญ่ก็ได้
มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอฮะ
ถ้าสมมติด้วยกันฮะ
จริงๆแล้วผมอยากเต้น
ฮะ
อยากเต้นจริงๆอยากเต้น
เออ เต้น
ใช่อยากเต้นครับ
เต้นด้วยกัน
เต้น cover อะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
เอ
โอเค
อ cover แล้วเอิร์ธล่ะคะ
พี่เอิร์ธร้องไง
เรียกร้องไง
อ่าผมร้องเพลงแต่น้องมิกเต้น
เฮ้ยแต่พี่ผมเต้นเก่งมากนะอันนี้เห็นเขาอย่างนี้เขาเต้นเก่งมากนะ
เห็นได้ไง
อ้าวแล้วสลับกันเหรอ
พี่เอิร์ธสาย dance เหรอพี่เอิร์ธสาย dance
ไม่นี่เขาสายร้องนะฮะคนเนี้ย
อ้าวแล้วจะมาเต้นแล้วอันนี้เอาเปลี่ยนไงเปลี่ยน
เฮ้ย
เราก็สลับกันบ้าง
character เอาสลับกันบ้าง
ใช่
อ่ะ
ยอดวิวทั้งสายตาโกหกไม่เป็นแล้วก็นิทานพันดาวดีมากเลยพี่เอิร์ธเป็นไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆเลยครับจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็มี cover เป็นของตัวเองด้วยก็อยากขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผมก็ดีใจมากๆที่ทุกคนคอย
อืม
support พวกเรา
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ร้องเองก็ตามแต่ผมรู้สึกดีใจกับพี่ชายผมมากที่แบบเออทุกคนแบบชอบเพลงพี่เขามากอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
นั้นน่ะ
ได้ฟังเป็นคนแรกหรือเปล่า
ผมไปเฝ้าเขาอัดในห้องร้องด้วยซ้ำจริงๆเพราะว่าวันนั้นแบบ
พี่เอิร์ธได้ฟังคนแรกเลย จริงเหรอ
ทำไมฮะ
เหมือนเห็นความสำเร็จของเขาไปอีกก้าวหนึ่งผมก็เลยอยากไปฟังว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาก่อนไหมคะว่าพี่เอิร์ธจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
อ๋อ เพราะไหมครับต้องเรียกว่าเพราะไหม
คือผมรู้อยู่แล้วว่าเขาร้องเพลงเพราะอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
จนรู้สึกว่าเออเพลงที่เขาร้องมันยากมากเพราะผมพยายามร้องเพลงเขาแต่ผมร้องไม่ได้เลยเพราะเสียงผมสูงมาก
ยากจริงเสียงสูงมากใช่ครับ
อยากยอมรับความสามารถของเขาจริงๆ
เห็นคน
ขอบคุณครับ
cover เพลงสายตาโกหกไม่เป็น
อะไรนะฮะ
เห็นคน cover เพลงพี่เอิร์ธเยอะเลย
อ๋อใช่ต้องขอขอบคุณทุกคนมากที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ cover เพลงผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
แบบนี้จะมีเพลงคู่บ้างไหมคะลุ้นน่ะ
มีไหมฮะ ต้องรอดูผู้ใหญ่อีกที
ใช่
อ้าวอีกแล้วถามทุกอย่างทุกอย่างหมดเลยโยนให้ผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ จริง
ต้องโยนให้ผู้ใหญ่ครับตอนนี้
ๆครับ
ถ้าจริงๆถ้ามีเพลงดูโอขึ้นมานี่เราอยากจะแบบแนวไหนคะแบบเรา
แนวไหนฮะมิก
ผมอยากจะแรปครับผม
แรปเลยเหรอ
แร
แรป
ฮะ
ปใช่มันเป็นสไตล์เพลงที่ผมชอบ
โอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
เค
าแล้วพี่เอิร์ธยอมเหรอคะ
ผมล็อกแล้วกันเลยฮะ
อ้าวแล้วมาแรปมาร็อกแล้วจะดูโอยังไงคะ
เอาล็อกเลยครับ
ล็อกไม่ให้เข้าบ้าน
อะแดปได้ไหมฮะ <laughs> ล็อกไปให้
อ๋อ
งง
เข้าบ้าน ทำไมอะครับ
ไม่มีอะไรครับผมเล่นมุกไปกันแหละ
โอเคอ่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากดีกว่า
ฝากนิดนึงค่ะฝากผลงานส่วนตัว
ค่ะ
โอเค
ทุกอย่าง
อ๋อ
ตอนนี้มิก
ได้
เอามีก่อนละกันเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์ปลาบนฟ้าก็ on ต่อนิทานพันดาวเลยเวลาเดียวกันวันเดียวกันวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ วันศุกร์หน้าเป็น EP แรกนะครับผม
แล้วก็ส่วนผมนะครับกำลังจะเปิดกล้องนะครับซีรีส์มาม่าโกโก้ครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูเพลงสายตาโกหกไม่เป็นนะครับก็ดูได้เลยนะฮะใน YouTube ครับ
นี่ฝากแค่นี้นะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ